ค่ำคืนในปูซานยังคงดำเนินไปเช่นทุกวัน สำหรับคิมอึนซุกหญิงไม้วัยเจ็ดสิบสองปีแสงไฟ จากถนนสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องพักเล็กเต็นในอพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งหนึ่ง ย่านที่เคยคึกคักบัดนี้เงียบสงัดลงตามกาลเวลาในห้องสี่เหลี่ยมที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอับจางจาง และความทรงจำ อึนซุกนั่งหมอมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาคู่ที่เคยสดใส บัดนี้มนแสงลงด้วยความเหงาที่กัดกินหัวใจมานานกว่าสามปี นับแต่สามีผู้เป็นที่รักจากไป ยังไม่มีวันกลับกิจวัตรประจำวันของเธอซ้ำซากจำเจตื่นเช้าทำอาหารง่ายๆทานคนเดียว ดูโทรทัศน์รายการเดิมที่ไม่เคยเข้าใจบางครั้ง ก็เดินไปตลาดจากกันชีที่ที่อยู่ไม่ไกลเพื่อซื้อปลาสดหลอดมาทำอาหาร แม้จะรู้ดีว่าไม่มีใครรอทานด้วยกันอีกแล้วก็ตาม ลูกชายคนโตไปทำงานต่างประเทศ ลูกสาวคนเล็กก็แต่งงานย้ายไปอยู่อีกเมืองนานล้านครั้ง จึงจะโทรศัพท์มาถามทายหรือแวะมาเยี่ยมเยียนความอบอุ่นในอดีตที่เคยมีครอบครัวพร้อมหน้า พร้อมตากลายเป็นเพียงภาพเลือนร่าง ที่คอยตอกย้ำความอ้างว้างในปัจจุบัน กรอบรูปสามีที่ตั้งอยู่บนหัวเตียง คือสิ่งเดียวที่พอจะปลอบประโลมใจได้บ้าง อึนซุกมักจะลูบไล้ได้บนหน้าในรูปนั้นเบาๆพลางกระซิบกระซาบเล่าเรื่องราวในแต่ละวันที่ผ่านไป เหมือนเขายังคงนั่งฟังอยู่ข้างๆวันนี้ฉันทำกิมจิสูตรแม่ของคุณด้วยนะ แต่รสชาติมันคงไม่เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ ความเงียบในห้องพัก ช่างน่ากลัว มันทำให้เธอได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดเจนเกินไป เสียงที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว ความรู้สึกไร้ค่า และความกลัวที่จะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพียงลำพัง กระถางต้นไม้เล็กๆที่ระเบียงกลายเป็นเพื่อนคุยเพียงหนึ่งเดียว ที่เธอระบายความในใจได้ โดยไม่ต้องอายใคร วันหนึ่ง ขณะที่อึนซุกลงมาทิ้งขยะที่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ เธอก็ได้พบกับป้าจีมินหญิงสาววัยสามสิบต้นๆเพื่อนบ้านห้องตรงข้าม ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน จีมินเป็นนักเขียนอิสระทำงานจากที่บ้านจึงมักจะเห็น จึงมักจะเห็นอึนซุกเข้าออกพักอยู่บ่อยๆด้วยความเป็นห่วงในท่าทางที่ดูสราซึมของหญิงชราจีมินจึงเอปากทักทายและชวนคุย คุณป้าคิมค่ะ ดูคุณป้าไม่ค่อยสดชื่นเลยนะคะ จีมินยิ้มให้ ลองหาอะไรทำแก้เบื่อดูไหมคะ สมัยนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะในอินเทอร์เน็ตนะคะ อึนซุกมองจีมินด้วยความไม่เข้าใจ อินเทอร์เน็ตเหรอ ป้าแก่แล้วคงใช้ของพวกนั้นไม่เป็นหรอก ไม่ยากเลยค่ะคุณป้า จีมินาสาว เดี๋ยวหนูช่วยสอนให้ คุณป้าจะได้มีเพื่อนคุย หรือดูอะไรพินชิงแก้เหงาได้นะคะ ด้วยความเกรงใจและอาจจะมีความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ อึนซุกจึงยอมให้จีมินเข้ามาช่วยสอนการใช้คอมพิวเตอร์ และสมาร์ทโฟนเครื่องเก่าๆ ที่ลูกสาวเคยซื้อให้ แต่เธอไม่เคยได้ใช้มันอย่างจริงจัง จีมินอดทนสอนอึนซุกอย่างใจเย็นตั้งแต่การเปิดเครื่องการพิมพ์ ไปถึงการเข้าใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ อึนซุกเรียนรู้ได้ช้าตามประสาผู้สูงอายุ แต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่อึนซุกกำลังลองใช้แอปพลิเคชันหาเพื่อนคุยตามที่จีมินแนะนำอย่างงกงงเงินที โปรไฟล์หนึ่งก็เด้งขึ้นมาชื่ออีริกนัม รูปโปรไฟล์เป็นชายวัยกลางคนหน้าตาภูมิฐาน สวมแว่นตาผมสีเข้มปนเทาเล็กน้อย ดูอบอุ่นและใจดี ในข้อมูลส่วนตัวระบุว่าเป็นนายแพทย์ชาวเกาหลีอเมริกัน ทำงานอาสาสมัครอยู่ในต่างแดน ทันใดนั้น ข้อความทักทายก็ปรากฏขึ้น สวัสดีครับคุณคิม อึนซุก ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ หัวใจของอึนซุกเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้สึกตื่นเต้นระคนดีใจแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอไม่เคยคิดเลยว่าในวัยขนาดนี้ จะมีใครสักคนเข้ามาทักทายและสนใจเธอ เหมือนเช่นวันวานที่ยังสาว นิ้วที่สั่นเทาคอยให้พิมพ์ตอบกลับไป สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นตัวตนได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยที่อึนซุกไม่รู้เลยว่าปลายทางของมันจะนำพาเธอไปสู่อะไร อีริกนัม หรือคุณหมออีริก ตามที่อึนซุกเริ่มเรียกเขาในภายหลัง เป็นชายที่พูดจาสุภาพอ่อนโยนและให้เกียรติเธอเสมอ เขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการพูดคุยทำความรู้จัก และที่สำคัญที่สุดคือการรับฟังอึนซุกพบว่าตัวเองสามารถเล่าเรื่องราวความเหงาความทรงจำถึงสามีผู้ล่วงลับ หรือแม้กระทั่งความน้อยใจที่ลูกไม่ค่อยมีเวลาให้ให้เขาฟังได้อย่างสบายใจ โดยไม่มีท่าทีเบื่อหน่ายหรือตัดสินใดๆ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณอึนซุกดีครับ อีริกมักจะพิมพ์ตอบกลับมาด้วยถ้อยคำที่ปลอบประโลม การสูญเสียคนที่รักเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากจริงๆ แต่คุณต้องเข้มแข็งนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ เขามักจะเล่าเรื่องงานอาสาสมัครในประเทศที่กำลังพัฒนาแห่งหนึ่งให้เธอฟัง ภาพของนายแพทย์ผู้เสียสละที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางความยากลำบากและขาดแคลน แต่ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทำให้อึนซุกรู้สึกชื่นชมและนับถือในตัวเขามากยิ่งขึ้น เรื่องราวเหล่านั้นดูน่าเชื่อถือ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นตัวตนได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยที่อึนซุกไม่รู้เลยว่าปลายทางของมันจะนำพาเธอไปสู่อะไร อีริกนัม หรือคุณหมออีริก ตามที่อึนซุกเริ่มเรียกเขาในภายหลัง เป็นชายที่พูดจาสุภาพอ่อนโยนและให้เกียรติเธอเสมอ เขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการพูดคุย ทำความรู้จักและที่สำคัญที่สุดคือการรับฟังอึนซุกพบว่าตัวเอง สามารถเล่าเรื่องราวความเหงาความทรงจำถึงสามีผู้ล่วงลับ หรือแม้กระทั่งความน้อยใจที่ลูกมุไม่ค่อยมีเวลาให้ให้เขาฟังได้อย่างสบายใจ โดยไม่มีท่าทีเบื่อหน่ายหรือตัดสินใดๆผมเข้าใจความรู้สึกของคุณอึนซุกดีครับ อีริกมักจะพิมพ์ตอบกลับมาโดยถ้อยคำที่ปลอบประโลม การสูญเสียคนที่รักเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากจริงๆ แต่คุณต้องเข้มแข็งนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ เขามักจะเล่าเรื่องงานอาสาสมัครในประเทศที่กำลังพัฒนาแห่งหนึ่งให้เธอฟัง ภาพของนายแพทย์ผู้เสียสละที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางความยากลำบากและขาดแคลน แต่ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มีรายละเอียดของคนไข้ที่เขารักษาจนหาย หรือความท้าทายในการจัดหาเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย บางครั้งผมก็รู้สึกท้อแท้เหมือนกันครับ เขาเคยพิมพ์มา แต่พอเห็นรอยยิ้มของผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น มันก็ทำให้ผมมีพลังที่จะสู้ต่อไป อึนอึนสุกรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนแท้ ที่เข้าใจเธออย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เคยเกากุมหัวใจมานาน เริ่มคลายลงทุกวัน เธอจะรอคอยข้อความจากเขาอย่างใจจดใจจ่อ การสนทนากับคุณหมออีริกกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเธอไปเสียแล้ว เขาทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า ยังมีคนต้องการ และยังมีใครสักคนที่พร้อมจะรับฟัง บางครั้งเขาก็ส่งเพลงรักเก่ามาให้เธอฟัง เพลงที่เคยฮิตในสมัยที่เธอยังสาวทำให้ความทรงจำดีๆในอดีตหวนกลับมาอีกครั้ง หรือบางทีก็เป็นรูปดอกไม้สวย พร้อมข้อความให้กำลังใจในตอนเช้า สิ่งเล็กน้อยๆเหล่านี้ ค่อยก่อร่างสร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น อึนสุกเริ่มเล่าเรื่องของคุณหมออีลิกให้จีมินฟังด้วยความภาคภูมิใจ เขาเป็นคนดีมากเลยนะ จีมินเขาเข้าใจป้าทุกอย่างเลย จีมินรับฟังด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจก็เริ่มมีความรู้สึกไม่สบายใจเล็กเจนผุดขึ้นมา เธอยังไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะไม่อยากทำลายความสุขของหญิงชรา แต่ก็แอบเก็บความสงสัยนั้นไว้เงียบๆ และวันหนึ่ง หลังจากพูดคุยกันมาได้เกือบสองเดือน คุณหมออีริกก็เริ่มเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเป็นครั้งแรก คุณอึนซุกครับ ผมมีเรื่องรบกวนนิดหน่อย ข้อความปรากฏขึ้น พอดีว่าอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ผมใช้ติดต่อกับโลกภายนอก มันกำลังจะหมดอายุการใช้งาน ผมพยายามจะจ่ายเงินแล้ว แต่ระบบธนาคารในพื้นที่นี้มันไม่ค่อยสะดวกเลย ไม่ทราบว่าพอจะรบกวนคุณอึนซุกช่วยโอนเงินให้ผมสักเล็กน้อยได้ไหมครับ จำนวนเงินไม่มากหรอกครับ ประมาณห้าหมื่นวอนเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมกลับไปเกาหลีเมื่อไรจะรีบคืนให้ทันทีเลย อึนซุกอ่านข้อความนั้นด้วยความรู้สึกเห็นใจ เธอจินตนาการถึงความยากลำบากในการทำงานในพื้นที่ห่างไกลที่คุณหมออีลิกเคยเล่าให้ฟัง เงินจำนวนห้าหมื่นวอนก็ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับเธอ และที่สำคัญ เขาคือคนดีที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอด การได้ช่วยเหลือเขาบ้างเล็กน้อย ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ได้สิคะคุณหมอ เธอพิมพ์ตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ เธอลุกขึ้นไปหยิบสมุดบัญชีธนาคารและบัตร เอ ที เอ็ม แม้จะต้องเดินไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งอยู่ห่างออกไปพอสมควร แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลย แม้แต่น้อย ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนงานที่ดีของคุณหมออีริก นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยที่ตามมาอีกหลายครั้ง บางครั้งก็เป็นค่าธรรมเนียมในการส่งเอกสารสำคัญ บางครั้งก็เป็นค่าซ่อมอุปกรณ์สื่อสารที่จำเป็น คุณหมออีริกมักจะอ้างเหตุผลเรื่องความไม่สะดวกในการทำธุรกรรมในพื้นที่ห่างไกลหรือปัญหาขัดข้องทางเทคนิคต่างนานา และทุกครั้งอึนสุกก็จะช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ โดยไม่เคยเอะใจสงสัยเลยแม้แต่น้อย เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังได้ทำบุญ ได้ช่วยเหลือคนดีที่เสียสละเพื่อผู้อื่น ความสุขเล็กเทอีกเกิดขึ้นในใจทำให้เธอมองข้ามสัญญาณเตือนภัยที่อาจจะซ่อนอยู่ในคำขอเหล่านั้นไปอย่างง่ายดาย ความสัมพันธ์ระหว่างอึนสุกกับคุณหมออีริกดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น การสนทนาผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน กลายเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงหัวใจที่แห้งแล้งของเธอ ให้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง คุณหมออีริกยังส่งข้อความหวานและคำพูดให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ เขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวน้อยอีกครั้ง คนที่มีคนรักคอยห่วงใยและใส่ใจ แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องราวที่น่าเห็นใจและคำขอความช่วยเหลือที่ใหญ่ขึ้น ก็เริ่มก็คืบคลานเข้ามา คุณอึนสุกครับ ผมมีเรื่องด่วนจริงๆ ข้อความจากคุณหมออีริกดูร้อนรนกว่าปกติ เมื่อคืนเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก ในพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่ ทำให้เครื่องมือแพทย์ที่สำคัญมากชิ้นหนึ่งของผมเสียหายอย่างหนัก ถ้าไม่รีบซ่อมแซมหรือจัดหามาเปลี่ยนใหม่โดยเร็ว คนไข้หลายคนอาจจะจะต้องตกอยู่ในอันตราย อึนซุกอ่านข้อความนั้นด้วยใจที่เต้นระรัว ความกังวลฉายชัดขึ้นบนใบหน้าของเธอ ผมพยายามหาทางแก้ไขแล้วครับ ข้อความต่อไปปรากฏขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริงๆ ประมาณห้าล้านวอน ผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้ คุณอึนซุกพอจะช่วยเหลือผมได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าจะรีบคืนเงินให้ทันที ที่ผมจัดการเรื่องทุกอย่างเรียบร้อย และได้รับเงินเดือน เขาเสริมโดยประโยคที่ทำให้อึนซุกใจอ่อน ผมเสียใจจริงๆ ที่ต้องมารบกวนคุณอึนซุกแบบนี้ แต่คุณคือคนเดียวที่ผมไว้ใจและกล้าที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ห้าล้านวอน เป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยสำหรับหญิงม่ายอย่างเธอ มันคือเงินเก็บส่วนหนึ่งที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน อึนซุกเริ่มลังเลใจ แต่ภาพของคนไข้ที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือ และหน้าของคุณหมออีริกผู้เสียสละก็ผุดขึ้นมาในความคิด เธอไม่อยากให้คนดีอย่างเขาต้องมาเดือดร้อน และถ้าเธอไม่ช่วยเขา แล้วใครจะช่วย ไม่ต้องกังวลนะคะคุณหมอ เธอตัดสินใจพิมพ์ตอบกลับไป ฉันจะพยายามหาทางช่วยคุณให้ได้ค่ะ วันรุ่งขึ้นอึนซุกเดินทางไปธนาคารเพื่อถอนเงินเก็บจำนวนห้าล้านวอน พนักงานธนาคารมองเธอด้วยสายตาแปลกแตก เมื่อเห็นหญิงชรามาถอนเงินจำนวนมากขนาดนี้ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจเธอ รีบนำเงินไปโอนเข้าบัญชีที่คุณหมออีริกแจ้งมาทันที ในภาวนาขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี หลังจากนั้นไม่นานคุณหมออีริกก็ส่งข้อความมาขอบคุณเธออย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมากนะครับ คุณอึนซุกคุณคือผู้มีพระคุณของผมและคนไข้จริงๆ ผมจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย คำขอบคุณเหล่านั้นทำให้อึนซุกลืมความกังวลเรื่องเงินไปได้ชั่วขณะ เธอรู้สึกดีใจที่ได้ทำประโยชน์และช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา คุณหมออีริกก็ประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย ระหว่างเดินทางไปตรวจเยี่ยมคนไข้ในหมู่บ้านห่างไกล เขาอ้างว่าต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลท้องถิ่น และต้องการเงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลอึนสุก แม้จะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเรื่อย แต่ด้วยความเป็นห่วงในอาการบาดเจ็บของเขา เธอก็ยังคงโอนเงินไปให้เขาอีกครั้ง ไม่ต้องกังวลนะคะคุณหมอ เธอตัดสินใจพิมพ์ตอบกลับไป ฉันจะพยายามหาทางช่วยคุณให้ได้ค่ะ วันรุ่งขึ้นอึนซุกเดินทางไปธนาคารเพื่อถอนเงินเก็บจำนวน ห้า ล้านวอน พนักงานธนาคารมองเธอด้วยสายตาแปลกแตน เมื่อเห็นหญิงชรามาถอนเงินจำนวนมากขนาดนี้ แต่เธอจึงไม่ได้สนใจเธอ รีบนำเงินไปโอนเข้าบัญชีที่คุณหมออีริกแจ้งมาทันที ในใจภาวนาขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี หลังจากนั้นไม่นานคุณหมออีริกก็ส่งข้อความมาขอบคุณเธออย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมากนะครับ คุณอึนสุคุณคือผู้มีพระคุณของผมและคนไข้จริงๆ ผมจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย คำขอบคุณเหล่านั้นทำให้อึนซุกลืมความกังวลเรื่องเงินไปได้ชั่วขณะ เธอรู้สึกดีใจที่ได้ทำประโยชน์และช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ในระหว่างนั้นเอง คุณหมออีริกก็เริ่มพูดถึงแผนการในอนาคตของพวกเขามากขึ้น ผมคิดถึงคุณอึนซุกทุกวันเลยนะครับ เขาพิมพ์มา ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปเกาหลี ไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณ คำพูดเหล่านั้นทำให้อึนซุกใจฟู ความฝันถึงชีวิตคู่ที่อบอุ่นอีกครั้งเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ผมมีแผนจะกลับไปเปิดคลินิกเล็กที่ปูซานหลังจบภารกิจที่นี่ครับ เขาเล่าต่อ เราจะได้อยู่ด้วยกันทุกวัน ผมจะดูแลคุณอึนซุกเป็นอย่างดี ไม่ให้คุณต้องเหงาอีกต่อไป เขาวาดฝันถึงบ้านหลังเล็กที่อบอุ่น การได้ทำอาหารทานด้วยกัน การได้เดินเล่นริมทะเลในตอนเย็น อนาคตที่สวยงาม ราวกับเทพนิยายเหล่านั้น ทำให้อึนซุกหลงลืมความจริงในปัจจุบัน ในปัจจุบันไปจนหมดสิ้น เธอทุ่มเทเงินทองที่เหลืออยู่อีกเล็กน้อยให้กับอนาคต ที่คุณหมออีริกวาดไว้ โดยหวังว่ามันจะเป็นจริงในสักวันหนึ่ง ปากจีมินสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของอึนซุกได้อย่างชัดเจน หญิงชราดูมีความสุขมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันเธอก็ดูหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ จีมินเริ่มได้ยินอึนซุกพูดถึงเรื่องการโอนเงินให้คุณหมออีริก บ่อยครั้งขึ้นคุณป้าคะ คุณหมออีริกคนนี้ เขาขอยืมเงินคุณป้าบ่อยจังเลยนะคะ วันหนึ่งจีมินตัดสินใจเอ่ยปากถามด้วยความเป็นห่วง คุณป้ารู้จักเขาดีแค่ไหนกันคะ อึนซุกมีสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย คุณหมอเขาเป็นคนดีมากนะจีมิน เขามีเหตุจำเป็นจริง ๆ ป้าเชื่อใจเขา แต่หนูว่ามันแปลกๆนะคะ จีมินยังคงพยายามกาโลนเงินให้คนที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลย มันอันตรายมากนะคะ สมัยนี้มีพวกมิจฉาชีพเยอะแยะที่หลอกลวงคนแก่ทางอินเทอร์เน็ต จีมินอย่ามาพูดจาให้ร้ายคุณหมอของป้านะ อึนซุกขึ้นเสียง เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ป้ารู้ดี ความพยายามของจีมินที่จะเตือนสติอึนซุกไม่เป็นผลหญิงชราปิดหูปิดตา ไม่ยอมรับฟังความเห็นของใครอีกต่อไป เธอเชื่อมั่นในตัวคุณหมออีริคอย่างสุดหัวใจ และมองว่าจีมินกำลังอิจฉาในความสุขของเธอ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านต่างวัยเริ่มมีรอยร้าวเล็กเกิดขึ้น จีมินรู้สึกเสียใจและเป็นห่วงอึนซุกมากขึ้นไปอีก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ขณะที่อึนซุกกำลังล่องลอยอยู่ในโลกแห่งความฝันกับคุณหมออีริกวิท การครั้งใหญ่ที่สุดก็กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเงียบโดยที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัว ที่รัก ผมมีข่าวร้ายที่สุดจะแจ้งให้คุณทราบ ข้อความจากคุณหมออีริกปรากฏขึ้นกลางดึกคืนหนึ่ง น้ำเสียงในข้อความดูสิ้นหวังและแตกสลาย ผม ผมถูกกักตัวอยู่ที่สนามบินในประเทศเพื่อนบ้านครับ ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางกลับเกาหลีเพื่อไปหาคุณ หัวใจของอึนซุกเลินวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเกิดอะไรขึ้นคะ คุณหมอ เธอรีบพิมพ์ตอบกลับไปด้วยมือที่สั่นเทา เจ้าหน้าที่ที่นี่กล่าวหาว่าผมมีเอกสารการเดินทางไม่ถูกต้องครับ พวกเขาต้องการเงินจำนวนมากเพื่อเป็นค่าดำเนินการและค่าปรับ มิฉะนั้นผมจะไม่สามารถเดินทางออกจากที่นี่ได้เลย และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ กระเป๋าเดินทางและเงินสดทั้งหมดของผมก็ถูกขโมยไปจนหมดตัวแล้วครับ เรื่องราวดูเหมือนจะเลวร้ายลงทุกขณะ อึนซุกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับเธอ ผมต้องการเงินด่วนที่สุดครับที่รักประมาณสิบล้านวอน ผมรู้ว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไป แต่ถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ ผมคงต้องติดอยู่ที่นี่อีกนาน หรืออาจจะถูกส่งตัวกลับไปประเทศที่ผมทำงานอาสาอยู่ ซึ่งมันอันตรายมากสำหรับผมในตอนนี้ เขาร้องขอด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับ คุณอึนซุก นี่เป็นความหวังสุดท้ายของผมแล้วจริงๆ ถ้าผมผ่านเรื่องนี้ไปได้ ผมจะรีบบินไปหาคุณทันที เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างที่เราฝันไว้ สิบล้านวอน ผมรู้ว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไป แต่ถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ ผมคงต้องติดอยู่ที่นี่อีกนาน หรืออาจจะถูกส่งตัวกลับไปประเทศที่ผมทำงานอาสาอยู่ ซึ่งมันอันตรายมากสำหรับผมในตอนนี้ เขาร้องขอด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับ คุณอึนซุก นี่เป็นความหวังสุดท้ายของผมแล้วจริงๆ อึนซุกแทบจะหมดสติ เงินจำนวนนั้นมันเกินกำลังของเธอไปมากแล้ว เงินเก็บก้อนสุดท้ายที่เธอมีอยู่ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว หลังจากที่โอนให้เขาไปหลายครั้งก่อนหน้านี้ เธอจะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ความสับสน ความกลัว ความสิ้นหวังถาโถมเข้ามาในหัวใจของเธอ แต่ในขณะเดียวกัน ภาพของอนาคตที่สวยงามกับคุณหมออีริกก็ยังคงฉายชัดอยู่ในความคิด ถ้าเธอไม่ช่วยเขาในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอลงทุนลงแรงไปก็จะสูญเปล่า ความฝันของเธอก็จะพังทลายลงไปพร้อมกับเขา ฉัน ฉันจะพยายามนะคะคุณหมอ เธอพิมพ์ตอบกลับไปอย่างยากลำบาก น้ำตาไหลอาบแก้ม เช้าวันรุ่งขึ้น อึนซุกตัดสินใจนำสร้อยคอทองคำและแหวนเพชรวงเล็ก ซึ่งเป็นของดูต่างหน้าชิ้นสุดท้าย ที่สามีทิ้งไว้ให้ออกมาดูด้วยหัวที่แตกสลาย เธอรู้ดีว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มีค่า พอจะเปลี่ยนเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในตอนนี้ แม้จะเจ็บปวดราวกับมีใครเอามีดมากรีดหัวใจ แต่เธอก็ต้องทำเพื่อคุณหมออีริกและเพื่ออนาคตของพวกเขา ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากห้องพักเพื่อไปยังร้านทองปาร์คจีมิน ซึ่งสังเกตเห็นท่าทางที่ผิดปกติของอึนซุกมาหลายวันแล้ว ก็รีบเข้ามาขวางไว้ คุณป้าคะ คุณป้าจะไปคะ แล้วนั้น คุณป้าจะเอาเครื่องประดับพวกนั้นไปทำอะไรคะ จีมินถามโดยความเป็นห่วงอย่างสุดซึ้ง ป้า ป้ามีธุระนิดหน่อยจ้าจีมิน อึนซุกพยายามจะเดินเลี่ยง อย่าโกหกหนูเลยค่ะคุณป้า จีมินจับแขนอึนซุกไว้แน่น คุณป้ากำลังจะเอาเงินไปให้คุณหมออีลิคนนั้นอีกแล้วใช่ไหมคะ อึนซุกสะบัดแขนออกอย่างแรง มันไม่ใช่เรื่องของเธอจีมิน ปล่อยป้า หนูไม่ปล่อยคะ จีมินยืนกราน คุณป้ากำลังถูกหลอกนะคะ ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นนักต้มตุ๋น แล้วเธอพูดอะไรของเธอ อึนซุกตวาดลั่น คุณหมอเขาเป็นคนดี เขาไม่เคยหลอกลวงป้า แล้วนี่อะไรคะคุณป้า จีมินหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมา เปิดรูปภาพโปรไฟล์ของคุณหมอ อีริกที่เธอแอบถ่ายมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของอึนซุก แล้วค้นหาผ่านโปรแกรมค้นหารูปภาพ ดูสิคะ รูปนี้เป็นรูปของนายแพทย์ชาวไต้หวันคนหนึ่งที่ถูกขโมยรูปมาใช้